สวัสดีครับ พบกับดวงรายวันกับผมอาจารย์หนุ่มรัชพลใจล่านะครับ ของวันที่ 26 มิถุนายน 2565 ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมกันเลยนะครับ ใครที่ชมทาง TikTok นะฮะกดไลฟ์นะฮะหรือกดหัวใจ กดแชร์ถ้ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะครับ นะแล้วก็ติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วยกันละกัน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับอ่ะเริ่มเลยนะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงของวันนี้นะครับ ต้องบอกว่านะ เริ่มต้นวันก็มีแต่เรื่องเครียดๆนะครับ กิจการช่วงนี้มักจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ประจำเลยนะครับ การเงินนะช่วงนี้ก็ได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับ มีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามา เป็นประจำเลยนะครับ ที่สำคัญในเรื่องของสุขภาพ ระวังนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหา อาการภูมิแพ้นะครับการเจ็บป่วยนะอันนี้ก็ต้องดูแลด้วยเนาะ ครับคนโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ช่วงนี้มักจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ คนที่มีคู่ครับ อาจารย์บอกเลยนะครับ คนที่มีคู่นะช่วงนี้ถือว่า ความรักของคุณชัดเจนนะครับมากขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญสถานะความรักของคุณนั้นนะมีการปรับนะให้ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่า ความรักนั้นสดชื่นแฮปปี้นะครับ ก็ มัน ไปทำบุญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแสงไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะถวายหลอดไฟให้กับที่วัดด้วยก็จะดีนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงนะครับ วันนี้อาจารย์แนะนำให้ใช้สีเขียวนะครับ เป็นเขียวสว่างสว่างหน่อยก็จะดีนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้ นะครับ มีงานเยอะแยะเลยที่เข้ามานะครับอึดอัดไม่ค่อยสบายใจให้ระมัดระวังในเรื่องของ อารมณ์ความหงุดหงิดด้วยนะครับ แต่การเงินนั้นยังมีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือเยอะอยู่นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนี้ โอเค ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดนะครับถือว่าช่วงนี้มีปัญหามาให้คิดเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ คนโสดครับ ช่วงนี้ก็ เป็นคนมีเสน่ห์เนาะมีคนเข้ามานะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาน้อยๆนะเข้ามา 3-4 คนเนี่ยนะก็ระวังกันให้ดีนะระวังรถไฟจะชนกัน สำหรับคนมีคู่ครับช่วงนี้ดวงของคุณนั้น เป็นคนที่รับผิดชอบนะฮะในเรื่องของครอบครัวหรือว่าเป็นคนทำงานดีมากแล้วก็สร้างครอบครัวได้ดีนะครับวันจันทร์นะจะให้ดีเขาบอกให้ไปไหว้พระตรีมูรติส่งเสริมเรื่องของความรัก นะครับหรือไม่ก็นำอาหารข้าวหวานนะเป็นอาหารสดเนาะนะครับไปถวายพระบ้างนะครับ แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรสีที่ใช้เสริมดวงคือสีม่วงโดดเด่นเรื่องการเงินครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับมาดูกันครับในช่วงนี้ดวงของคุณเป็นอย่างไร นะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารก็ต้องบอกเลยนะช่วงนี้กิจการของคุณนั้นมีปัญหาให้ระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งมีปากเสียงใครทำหุ้นส่วนต้อง เคลียร์กันให้ดีๆนะครับนะ โอเคนะในเรื่องของการเงินถือว่าประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้มี แต่เงินหมุนนะไม่ได้เก็บเลยนะครับสุขภาพนะช่วงนี้ก็โอเคครับดูนิ่งๆนะครับ คนโสดครับช่วงนี้ ความรักก็เป็นสีชมพู นะครับแล้วก็คนที่มีคู่แล้วอาจารย์บอกเลยครับว่าช่วงนี้ ดวงของคุณนั้น มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอาจจะได้ของที่ถูกใจนะครับจากแฟนหรือจากคนที่คุณรักนะครับเสริมดวงนะครับให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับไปถวายสังฆทานที่เป็นพวกมิตรโกนนะครับเข็มด้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำบุญศาลหลักเมือง แล้วก็ที่สำคัญนะฮะใช้สี ส้มนะครับเป็นสีแห่งการเสริมดวงครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธครับ นะฮะโอเคท่านที่เกิดในวันพุธช่วงนี้ต้องถือว่า มีเรื่อง ดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่การเงินไม่ควรลงทุนนะครับเพราะถ้าลงทุนไปแล้วมีโอกาสเสียได้นะครับ สุขภาพนะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นคนเครียดเนาะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าไม่ค่อยที่จะ แฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ พูดถึงคนโสดครับช่วงนี้ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปกันแล้วกันนะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ให้ระวังการหวาดระแวงการไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับเพราะว่าตัวเราเองในช่วงนี้เนาะก็เป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับงั้นความรักจึงมักจะมีแต่เรื่องผิดหวังอยู่เรื่อยๆนะครับ นะคนวันพุธนะฮะให้ไปใส่บาตรด้วย มะม่วงหรือว่า พวกมะพร้าวหรือว่าขนมจีนแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยนะครับถ้าคนเกิดวันพุธกลางวันให้ใช้สีเหลืองอ่อนครับถ้าคนเกิดวันพุธกลางคืนให้ใช้สีม่วงนะครับจะเป็นสีในการเสริมดวง โอเค ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ พระฤหัสบดี มีเรื่องที่จะต้องคิดเนาะเรื่องของการงาน กิจการของคุณช่วงนี้นะครับโอ้แบกเหมือนคนแบกโลกอะครับเยอะไปหมดเลยเนาะสำหรับการเงินถือว่ายังมั่นคงอยู่นะครับในช่วงนี้เนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าเราต้องขยันเก็บเงินหน่อยนะ สุขภาพระวังเรื่องของกระดูกสันหลังนะครับกระดูกหลังนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ คนโสดช่วงนี้ก็เหนื่อยอยู่ยังไม่อยากเอาใครเข้ามานะครับเพราะดูยังวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่ นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ให้ระวังเรื่องมือที่3นะครับอาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นพี่น้องนะครับ มายุแหย่ทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยกกันอันนี้ก็ต้อง ฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะครับ นะเราจงมั่นใจในสิ่งที่เราทำครับ คนวันพฤหัสสวดมนต์ไหว้พระครับวันนี้สวดคาถาชินบัญชรเสริมดวงนะใช้สีแดงเป็นสีแห่งการเสริมดวงนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าอึดอัดในช่วงนี้เนาะนะครับอุปสรรคเยอะมากเลยในเรื่องของวันศุกร์ นะครับแต่ดูในเรื่องของการเงินก็มักจะผิดหวังนะครับช่วงนี้ถ้ารออะไรก็ยังไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไป เครียดนะในเรื่องของสุขภาพครับถือว่าแข็งแรงดีนะครับต้องดูแลร่างกายแข็งแรง เอาไว้นะครับ คนโสดเนี่ยช่วงนี้คุณยังโดดเดี่ยวอยู่นะครับยังรักสันโดษอยู่ไม่เป็นไร นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ นะครับ เป็นคนที่เหมือนกับความรักยังไม่มั่นคงนะครับยังโลเลไปโลเลมาอยู่เนาะสำหรับคนวันศุกร์ นะครับบางทีก็เบื่อเบื่อนะครับบางทีก็ ยังอยากมีเขาอยู่ในใจอะไรเงี้ย
คนวันศุกร์เสริมดวงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็ถวายสังฆทาน ใส่บาตรด้วยขนุน แล้วก็ขนมหวานครับ
เพราะฉะนั้นสีที่ใช้เสริมดวงครับคือสีชมพูนะครับดึงดูดเรื่องการเงินครับมาดูในเรื่องของ คนเกิดวันเสาร์ครับ คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นนะครับ งานเนี่ยนะถ้าคนที่มีงานอยู่แล้วก็นะครับถือว่าโอเคแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีงานก็รอไปก่อน การเงินนะครับช่วงนี้ถือว่า มีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ สุขภาพนะครับ ก็ เขาเรียกว่าไปทำบุญโรงพยาบาลบ้างพระสงฆ์อาพาธบ้าง จะได้สะเดาะเคราะห์นะครับคนโสดครับช่วงนี้ คุณต้องแอคทีฟคุณต้องขยันแล้วล่ะนะครับอีกนิดเดียวนะจะมี คนที่คุณชอบเนี่ยเขาจะรับรักคุณแล้วนะครับสำหรับ ในเรื่องของคนมีคู่เขาบอกว่าจะมี เซอร์ไพรส์จากคนที่คุณรักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมตัวดีๆเนาะ อ่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับทำบุญก็คือไปปล่อยปลาไหลสัก10ตัวหรือไม่ก็ปลานิลก็ได้นะครับ นะสัก10ตัวนะครับแล้วก็ อธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรเขาปลดปล่อยเรานะครับที่สำคัญสีที่ใช้เสริมดวงก็คือสีดำนั่นเองครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ